ทักแรง ดวงผู้นำฝึกหัด ลูกสาวของเขาคนนั้น ระวังจะอยู่ไม่ครบวาระ ยากที่บ้านเมืองจะเจริญ กรรมตกอยู่ที่ประชาชน โดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ดวงลูกสาวของเขาคนนั้น ขอแสดงความดีใจด้วยที่ลูกสาวได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย ลูกสาวของเขาคนนั้นเกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2529 ปีขาน วันพฤหัส มีดิถีธาตุไฟ ฤดูฝน โดยทั่วไปคนที่มีดิถีธาตุไฟ ส่วนมากดวงจะเริ่มดีขึ้นในปีพ.ศ. 2567 2568 และ 2569 ยาวไปหลายปี แต่ดวงลูกสาวของเขาคนนั้นมีดิถีธาตุไฟก็จริง แต่ปีพ.ศ. 2568 จะเจอปรปักษ์ในฐานดวงอย่างรุนแรง ตามโหราศาสตร์จีนเรียกว่า เอียง จี สิง ขาน มะเสง วอก เพราะเดือนเกิดของลูกสาวเขาคนนั้น เกิดเดือนวอก ปีเกิดเป็นปีขาน ปี 2568 เป็นปีมะเสง สามนักษัตรนี้เจอกันเรียกว่า เอียง จี สิง จะเป็นปรปักษ์ที่รุนแรงมาก และวันที่โหวตนายกวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เป็นวันธาตุน้ำ ทั้งน้ำบนน้ำล่าง มาดับธาตุไฟของลูกสาวเขาคนนั้น แถมเดือนสิงหาคมยังเป็นเดือนอริกับปีขานอีก วันที่โหวตนายกเปรียบเสมือนวันตอกเสาเข็ม ถ้าวันที่โหวตเป็นอริกับเจ้าชะตาจึงต้องระวัง เพราะเกรงว่าการตอกเสาเข็ม เสาเข็มอาจจะหักกลาง ทำให้ฐานไม่แข็งแรง เมื่อเสาเข็มไม่แข็งแรง บ้านที่สร้างก็มีโอกาสพังก่อนกำหนดได้เหมือนกัน นับจากวันนี้เป็นต้นไปพรรคของเขาคนนั้นอาจจะพังเร็วอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อดวงผู้นำประเทศไม่ดี การบริหารงานต่างๆ ก็จะไม่เป็นไปตามที่หวัง มีโอกาสผิดพลาดเยอะ ถึงแม้ว่าผู้นำประเทศคนใหม่นี้จะมีที่ปรึกษาที่ผ่านการเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว วงเล็บผู้เป็นพ่อ แต่ดวงของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ดวงก็ไม่ดีเช่นกันจึงอาจจะมีการคิดผิดทำผิดโดยสุจริต ตามสไตล์ที่คนตระกูลนี้ชอบใช้ ในเมื่อดวงผู้นำประเทศไม่ดี จึงยากที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญได้ กรรมจะตกอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน บ้านเมืองไม่ใช่ของเด็กเล่นแต่คงเป็นกรรมของประชาชนที่ได้เด็กอ่อนหัดมาสร้างบ้านคนในตระกูลคงปลื้มใจที่ลูกสาวได้เป็นผู้นำแต่ประชาชนคงกลุ้มใจที่ได้ผู้นำหัดเดินคาดว่าตลาดหุ้นคงแตกตื่นตกใจกันไม่มากก็น้อยถึงแม้ว่าฐานะทางบ้านของผู้นำมีเงินมากมายแต่ผู้นำไม่ได้เอาเงินทางบ้านมาแจกประชาชนมันเป็นเงินของประเทศมันเป็นเงินของประชาชนทั้งนั้นสงสารนักการเมืองหัวงอกหัวดำเพราะเวลาเจอผู้นำหัดเดินถ้าไม่ยกมือไหว้ก็ต้องยืนกอกระดุมกันเป็นแถว คาดว่าผู้นำฝึกหัดจะอยู่ไม่ครบวาระถ้าไม่ถูกพรรคร่วมรัฐบาลปฏิวัติด้วยการถอนตัวออกจากพรรคก็มีโอกาสที่จะถูกปฏิวัติจากทหารและตามดวงของผู้นำหัดเดินอาจจะต้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในคุกหรือไม่งั้นก็อาจจะมีญาติผู้ใหญ่หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศอีกรอบก็เป็นไปได้ขออย่าให้มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยถือว่าโชคดีที่สุดเพราะถ้ามีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยคราวนี้น่าจะไม่ใช่ป่วยทิพย์แต่อาจจะป่วยอย่างหนักอาจถึงกับชีวิตก็เป็นไปได้ดวงของผู้นำหัดเดินต้องระวังไปถึงปี 2571 แต่ดวงของผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาถนนชีวิตเดินธาตุน้ำมาดับธาตุไฟ 20 ปีเกรงว่าจะเป็นการส่งลูกมาเป็นแพะบูชายัญเหมือนคราวที่ส่งน้องสาวงูจังอีโป้มารับเคราะห์รับกรรมจนต้องหลบไปอยู่ต่างประเทศถ้าผู้นำหัดเดินทำการผิดบริหารบ้านเมืองผิดพลาดจนเสียหายระวังประชาชนจะลงถนนจนต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศอีกคน ประเทศไทยมีพรรคการเมืองแปลกๆพรรคหนึ่งเหมือนบวชหน้าไฟบวชหน้าไฟครั้งแรกดันลืมถอนชื่อออกจากสื่อหรือถือหุ้นสื่อจำไม่ได้เหมือนกันเลยต้องลาสิกขามาบวชหน้าไฟอีกทีดังกว่าเพื่อนได้สสมาเยอะกว่าเพื่อนแต่ไม่ได้เป็นนายกดันมือคันเท้าคันไปแตะ112พอบวชหน้าไฟแล้วเผาแล้วก็ลาสิกขาอีกครั้งไม่รู้จะเข็ดหรือยังต่อไปถ้าได้สสมาเยอะแต่ถ้ายังจะไปแตะ112คงต้องบวชหน้าไฟอีกครั้งเผาผีเสร็จก็ลาสิกขาทันทีขอเรียกว่าพักบวชหน้าไฟเผาผีเสร็จก็สึกทันทีส่วนอีกพักหนึ่งบวชเป็นพระแต่ไปเสพเมถุนกับสีกาจนถูกจับสึกครั้งที่หนึ่งยังไม่เข็ดบวชเป็นพระอีกครั้งก็ดันไปเสพเมถุนกับสีกาอีกคงจะเป็นเพราะสันดานที่ฝังลึกถูกจับสึกครั้งแล้วครั้งเล่าจนต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศแต่จะยังบวชเป็นพระอีกตามความเป็นจริงแล้วการเสพเมถุนเป็นปาราชิกที่ไม่สามารถมาบวชใหม่ได้ถึงบวชก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่คนบางตระกูลด้านได้อายอดจึงไม่ละอายต่อใจส่งคนในตระกูลมาบวชพระอีกแต่เชื่อว่าบวชไม่ได้นานผ้าเหลืองจะร้อนเป็นไฟคอยดูว่าผู้นำหัดเดินจะอยู่เป็นสุขหรือไม่มีปัญญาแก้ปัญหาปากท้องประชาชนได้หรือไม่มีปัญญาแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้หรือไม่เชื่อว่าไม่สามารถแก้อะไรได้เลยนอกจากแก้ผ้าเอาหน้ารอดเท่านั้นเอวังประการฉะนี้แลส่วนดวงชะตาของเขาคนนั้นจะรับกรรมหนักดวงของเขาคนนั้นมีดิถีธาตุไฟฤดูร้อนจากนี้เป็นต้นไปถนนใหญ่ถนนชีวิตของเขาคนนั้นกำลังเดินธาตุน้ำจะมาดับธาตุไฟของเจ้าชะตาต่อเนื่องถึง 20 ปีในขณะนี้ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะรอดเอื้อมมือของกฎหมายมาได้ไม่ต้องติดคุกติดตารางก็ตามแต่กฎแห่งกรรมกำลังเริ่มทำงานแล้วสิ่งที่เขาคนนั้นตั้งความหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรืออะไรก็ตามจะมีอุปสรรคต่างๆเข้ามารุมเร้าจนไม่ได้ดังใจหวังตราบใดที่เขาคนนั้นยังมีอิทธิพลกับพรรคต่อไปภายในพรรคของเขาคนนั้นก็จะมีปัญหาอาจจะมีคนที่เคยนอบน้อมหรือคนใกล้ชิดจะเริ่มถอยห่างออกไปพรรคของเขาคนนั้นจะเสื่อมลงเรื่อยๆการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะได้ต่ำกว่า100ลูกพรรคบางคนจะย้ายออกไปอยู่ที่ใหม่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือถ้าตัวของเขาคนนั้นไม่เจ็บป่วยหนักก็อาจจะมีคนในครอบครัวของเขาคนนั้นเจ็บป่วยหนักอาจจะถึงตายก็เป็นไปได้ในขณะเดียวกันเขาคนนั้นยังมีสิทธิ์ที่จะถูกกฎหมายตามเล่นงานหรือมีคดีอื่นโผล่ขึ้นมาเล่นงานตามดวงชะตาของเขาคนนั้นยังประมาทไม่ได้เพราะคนไหนก็ตามที่ถนนชีวิตโดนเล่นงานอย่างหนักยากที่จะแก้ไขนับวันมีแต่แย่ลงถ้าพูดภาษาหมอที่รักษาคนไข้คงต้องบอกว่าต้องรอดูอาการเป็นวันๆไป นับจากนี้เป็นต้นไปอาการของเขาคนนั้นน่าเป็นห่วงไม่รู้จะผ่านอายุ 78 ปีไปได้หรือไม่วงเล็บปีพ.ศ. 2570 เพราะพื้นดวงไปเจอด่านหินด่านภูเขาตั้ง3ด่านแต่ละด่านล้วนหฤโหดทั้งนั้นเหมือนท่านยมทูตยมบาลท่านมายืนรอเพราะบุญเก่าเริ่มหมดไปแล้วอยากขอเตือนด้วยความหวังดีว่าอย่านอนเป็นผักจะดีกว่าที่เคยบอกว่าจะขอกลับมาเลี้ยงหลานนั้นเกรงว่าจะเป็นภาระให้หลานๆต้องมาเฝ้าดูแลหรือให้หลานๆมาเลี้ยงไม่ใช่มาเลี้ยงหลานตามที่ตอแลไว้ เสียดายที่เป็นคนเก่งแต่โกง เสียดายที่รวยไม่รู้จักพอ เสียดายที่ใช้แต่บุญเก่า ไม่สะสมหรือสร้างบุญใหม่ เสียดายที่เป็นน้ำเต็มแก้ว แต่เป็นน้ำเน่าทั้งแก้ว ถ้าว่ากันตามดวงของเขาคนนั้น ถ้าไม่ถึงกับเจ็บป่วยหรือหนักหรือตาย ก็อาจจะติดคุก โอกาสติดคุกมีสูง เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะติดคุก หรือยอมตาย ยอมเจ็บป่วยหนัก หรือยอมเสียของรัก มันต้องเกิดเหตุใดเหตุหนึ่ง ค่อนข้างแน่นอน ถ้าฉลาดพอให้หลีกเลี่ยง อย่าไปยุ่งเรื่องการเมือง อย่าไปคุมพรรคการเมือง ปล่อยให้คนรุ่นใหม่ เขามาบริหารจะดีกว่า ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู อย่าหาว่าไม่เตือน หรือจะหนีออกไปอยู่ต่างประเทศอีกรอบ มันจบแล้วครับนาย โดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคำทำนายโดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจอีกครั้งนะคะ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ